สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาล Team of the Year แล้วนะ และวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คด้วย FIFA Point นะครับ ตามล่าการ์ดในเทศกาล Team of the Year กันนะ เปิดไป หมื่นสองพัน FIFA Point หรือประมาณ สี่พัน บาทเลย ผมก็จะขอบอกก่อนนะว่าเงินที่เติมในวันนี้ไม่ใช่เงินของผมนะ พอดีมีพี่จอห์นดิกนะครับ donate มาให้ตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่นะครับ แล้วพี่จอห์นดิกก็ทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากจะสนับสนุนให้ผมเปิดแพ็คหน่อยเออเขาก็โอนมาให้เลยนะครับ สี่พัน บาท แล้วผมก็เพิ่งจะเติมไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนดูมาตอนนี้ก็ช่วยกันกดใจหรือแฮชแท็กให้พี่จอห์นดิกหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดกันนะครับ ก็จะมีแพ็คมากมายนะ ผมจะเปิดให้หมดเลยนะ ตามที่พี่จอห์นดิกตั้งใจเอาไว้ ก็จะมีแพ็คใน promo pack ตรงนี้นะครับ มากมายก่ายกองแล้วในแพ็คพวกนี้เวลาเราเปิดไปเนี่ยก็จะได้การ์ดมาเป็น untrade หมดเลยนะครับ ผมก็จะเปิดพวกซองที่เป็นซองน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นี่แหละนะครับ แล้วมันก็จะได้ตัว loan เอาไปลองเล่นด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะเติมลองลุ้นดู ก็มาลองเปิดกันดูนะครับ ผมมี หมื่นสองพัน เนี่ย ผมน่าจะเปิดอันนี้อันหนึ่ง สี่พันห้าร้อย บวกอันนี้ไปอีกเป็นเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็อันนี้อีก สองพัน เก้าพันห้าร้อย อันนี้เป็นหมื่นกับอีกห้าร้อยใช่ไหม แล้วก็อันนี้อีกห้าร้อยก็เท่ากับว่าก็จะได้หมดเลย หมื่นหนึ่งพัน FIFA Point ก็จะเปิดซองน้ำเงินได้ทั้งหมด สาม สี่ ห้า อันนะครับ พอดีเป๊ะเลยเนาะ งั้นเราจะไล่ไปจากอันที่น้อยที่สุดละกันเลยเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มจากอันนี้ก่อนเนาะจากน้อยไปมากนะครับ อันนี้ ห้าร้อย FIFA Point นะ มี สามสิบ ใบการตี แปดสิบหก ขึ้นไปตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัว loan ให้ สอง อันด้วยนะครับ Let's go อันแรก เย้ ฮาแลนด์ คือถ้ามันเป็น ที วาย จริงๆ มันก็จะออกวิ่งมาเป็นเส้นน้ำเงินน้ำเงินเลยนะครับ แสงพวกนี้มันก็จะเป็นน้ำเงินหมดเลยนะครับ อย่างอันนี้คือยังไม่ใช่นะ เป็นโอเดกาดนะครับ stat แปดสิบเจ็ด แต่ไม่ double ด้วยอ่ะ ห้าร้อย FIFA Point ยังไม่เห็นนะครับอ่ะ นี่มาดูตัว loan กัน สมิธกับเคอร์นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดต่อเนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูการ์ด ที วาย ที่มีทั้งหมดอยู่ในเกมนะเวลานี้ก่อนนะ ตัวที่เป็นมาในวันนี้จริงๆมันออกมาจะมี สิบเอ็ด ตัวเนาะสำหรับการ์ดในช่วง ที วาย นะ ตัวที่ผมมีโอกาสได้เนี่ย ก็จะมีเอ็มบัปเป้สัตว์เก้าสิบเจ็ด ใบนี้ แล้วก็ฮาแลนด์เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เมสซี่นะครับ ในทีมชาย สาม ตัวนะ ไอ้พวกเดบอยกับฟานไดตรงนี้มันยังไม่เข้ามาช่วงเวลาที่ผมเปิดนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ย ยังมีแค่ Attacker on Pack อยู่เท่านั้นนะ ก็จะมีจากทีมชาย สาม คนนะครับ แล้วก็จากทีมหญิงอีก สาม คนนะครับ นี่ทีมหญิงก็จะมีโซเฟียสมิธนะครับ stat เก้าสิบห้า แซมเคอร์ stat เก้าสิบหก แล้วก็เคลิมเกฮัมพันเซนนักเตะที่ผมอยากได้มากที่สุดใน promo นี้เลยนะ ตัวนี้แพงมาก มีโอกาสเปิดเจอในวันนี้นะที่เราจะไปเปิดกันนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกกองกลางกองหลังยังไม่เข้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ์ดไอคอนนะครับ การ์ดตำนานมีอยู่ หก ตัวนะ ก็จะมี อาร์ ไน วิเอล่า ปีเตอร์เช็ค ลิเบอรี่ ชาวี โซล่า คือจริงๆในเนี้ยก็จะมี หก ตัวตรงนี้ แล้วก็ทีมชาย สาม ทีมหญิง สาม เท่ากับว่าการ์ดพิเศษที่เราอยากได้เนี่ยที่มีโอกาสเจอแบบเปรี้ยงๆเลยมีอยู่ สิบสอง ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้บ้างไหมนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆก่อนไปเปิดต่อ โอเค ไปลุยกันเลย แพ็คนี้นะครับ หนึ่งพัน FIFA Point น้ำเงินวิ่งหน่อยนะ น้ำเงิน ไม่ใช่ พี่เมสก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย กุนโดกันกับ ซาร่าอ้า ทำไมอ่ะ Team of the Year ตัว loan นะครับฮันเซนฮันเซน อ้าอีกแกโซเฟียสมิธกับแซมเคอร์อีกแล้ว ขอตัวอื่นบ้างได้ไหม อี เอ เอาเอปเป้ฮาแลนด์มาหน่อยดี พี่เมธก็ได้ ล็อกแน่ๆ อย่ามาล็อกกันนะมึงล็อกใช่ไหมเนี่ยฮะล็อกหรือเปล่า ไปต่อที่แพ็คนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ Premium Team of the Year Pack นะครับ อันนี้มีนักเตะอยู่ถึง เจ็ดสิบห้า ใบเลยนะครับ การันตีเรตติ้ง แปดสิบ ขึ้นไปทั้งซองเลยนะครับ มีการันตีเรตติ้งมากกว่า แปดสิบแปด สองตัว แล้วก็มี Team of the Year Player Pick สอง อันนะครับ เป็นตัว loan แบบเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็มีเป็น Team of the Year Icon Loan อีก สอง อันด้วย อันนี้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ Team of the Year แล้วก็ Team of the Year Icon สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อาร์ ไนน์ กดหน่อยแพ็คนี้ อาร์ ไนน์ let's go สองพัน FIFA Point นะครับ อ่ะ ไป let's go น้ำเงิน ไม่ได้ อันที่สามก็ยังไม่ได้ แปดสิบแปดนะครับ อันที่สามแล้วนะ เฮ้ย โรดี้นะครับ กับปาเรเดสนะ อ่ะ ดูข้างในต่อ inform ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซ้ำไปอีก ยี่สิบ ตัวครับเพื่อนๆ ข้างหลังมีอะไรบ้างไหนดูหน่อย ปึ๊บ โอ้โห การ์ดเยอะมาก จอร์ดเบสผมเสร็จแน่นอน Team of the Year ลองไปเป็นตัวไอคอนก่อนบ้างนะครับ เผื่อ อาร์ ไนน์ จะมาวีเอล่า อาร์ ไนน์ โอ้ เย้ ได้แล้วนี่ อันนี้ได้แน่นอน สิบเกมวีเอล่าจะไปช่วยแบกผมใน ไอ ดี หลักสุดยอด เออ อาร์ ไนน์ มา ปีเตอร์เช็คกับชาวี่นะครับ เอาจริงเหรอ ผมเลือกปีเตอร์เช็คดีกว่า <laughs> เออ อย่างละสิบเกมเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวพวกนี้คอนเทนต์ที่เราเล่น FUT Champ กันใน stream เนี่ย ก็ต้องมีตัวพวกนี้ไปเล่นกันอีกเพียบ ตัว loan เนี่ยผมขอร้องแหละไม่เอาเคอร์กับสมิธแล้วได้ไหมมึงเอาคู่อื่นมาบ้างมันมีต้องหกตัวเพื่อน ไอ้เย้ yes เออ มันดีตรงนี้แหละ ดีตรงฮันเซนนี่แหละ นึกว่าจะเป็นสมิธอีก เพราะว่าเคยไม่เน้นออกอันซ้ายไง นี่คือตัวที่เราอยากจะเปิดได้ในวันนี้มากๆนะครับ ผมแอบเช็คราคาให้ดูนะ ว่าถ้าผมเปิดได้เนี่ยการ์ดใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เอ็ม อ่ะเพื่อนๆ M หนึ่งประมาณ สองพัน บาทอ่ะ ก็ถ้าตัวนี้เราเปิดได้ก็เป็นหมื่นนะราคามันจริงๆอ่ะเป็นหมื่นนะผมสามารถขาย ไอ ดี ได้เลยอ่ะ ตัว loan Team of the Year ไอ้ จริงๆเลยนะ Rotation มันเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆ สรุปว่าแพ็คห้าร้อย FIFA Point กับไอ้แพ็ค หนึ่งพัน FIFA Point อ่ะมันล็อก แต่ถ้าเปิดเกินราคา หนึ่งพัน ไปแล้วอ่ะ มันจะได้เห็นตัวอื่นบ้าง เออ มันล็อก rate หรือเปล่า รวมหน่อย ยี่สิบ เกมฮันเซ่นน่ะ let's go ไปต่อนะครับ ที่แพ็คสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณนึงแล้ว ผมเปิดไปประมาณ สามพันห้าร้อย FIFA Point นะครับ หลังจากนี้จะเป็น สองซองนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่ตึงมากๆเลยนะ มี Elite Team of the Year Pack ซึ่งมันราคา สามพัน FIFA Point อ่ะเพื่อนๆ สามพัน FIFA Point ประมาณกี่บาท ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งซอง เนี่ย หนึ่งพัน บาทได้ สองพันแปดร้อย FIFA Point ถ้าหากว่าซองเนี้ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะเนี่ย เอาไอเป้ไปกดแล้วกัน นี่คืออะไรอะไอคอนเหรอ ไม่ใช่ inform โอ้โห inform จริงๆเหรอเนี่ย หนึ่งพันบาทเลยนะเพื่อน โอ้โห จริงๆเลยนะ อ้าว พูดจริงปะเนี่ย <laughs> โอ้ my god ดูข้างในด้วยครับ โอ้โห inform สามตัวนะครับ สามตัวหนึ่งมี แปดสิบเก้า สอง แปดสิบแปด สาม แปดสิบเจ็ด อีกประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วก็ แปดสิบหก แปดสิบห้า เป็นทางเลยนะครับ แล้วก็มีโอเดกาซ้ำอยู่ตัวหนึ่งนะ โอ้โห ไม่เห็นเลย Team of the Year เหลืออันเดียวแล้วนะในคลิปวันนี้ อ่ะลุ้นตัว loan ก่อน อันนี้สนุกกว่าเยอะ ตัว loan ไอคอน อานายมา อู้ไม่ได้ อันนี้มีชาบี้ อ่ะรอชาบี้บ้าง โซล่า ลิเบอรี่ อู้ มาแล้ว เออ นี่ได้ลองครบเกือบทุกตัวได้เลยเนี่ย อันนี้เป็น อ๋อ แพ็คนี้มี Team of the Year เป็นตัวปกติ สาม ใบเลยนะครับ ผมลืมให้ดูว่าซองนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ อู้ฮันเซนเกมที่ สามสิบ สามสิบ เกมฮันเซนโคสามสิบ เกมไปแล้วนะเนี่ยฮันเซนน่ะ เล่น next week เล่นอีกสอง สอง week อะ <laughs> สมิธอันนี้เกมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยของสมิธน่าจะ สามสิบ เหมือนกัน สี่สิบ ไปแล้วสมิธเล่นได้สอง weekend league อะเพื่อนๆ อ่ะ Team of the Year loan ตัวสุดท้าย <laughs> ฮาแลนด์พี่เมสไปไหนหมดวะ ฮาแลนด์กับพี่เมสไปไหนอะไอเป้อ๋อเอาเท่ากับว่าตัวทีมชายมันไม่ออกเลยเว้ย มีแต่ทีมหญิงเนี่ย สมิธห้าสิบเกมเพื่อนๆสอง weekend league สองกว่าๆอันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ แพ็คนี้เป็นแพ็คที่ใหญ่ที่สุดใน store นะตอนนี้เลยนะ Epic Team of the Year Pack นะครับ ถ้าจะใช้ coin ในเกมเปิดเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน coin เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตีเป็นเงินบาทซองนี้หรอ พันหก อ่ะ เออ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเลย เกิน พันห้าร้อย แน่นอนซองนี้นะครับ จะได้มา ยี่สิบห้า ใบนะครับ เพื่อนๆ การ์ดไม่เยอะแต่ว่าการตี rate ค่อนข้างสูง อันนี้มันจะ แปดสิบหก ขึ้นไปหมดเลยนะครับ อันสุดท้ายแล้ว ต้องมาแล้วแหละ สิ่งที่ผมจะต้องเอามาใช้นะครับถ้วยบอลโลกเพื่อนๆถ้วยบอลโลกขอให้คนที่ผมได้เนี่ยเป็นนักเตะที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วซึ่งในในทีมที่มันมีก็วีเอล่าก็เคยอาร์ไนก็เคยชาบี้เฮอร์นันเดสก็เคยนักเตะชายก็จะมีเอ็มบัปเป้กับเมสซี่ไงที่เขาคว้าแชมป์โลกมาแล้วอ่ะได้ไหมขอนักเตะระดับแชมป์โลกได้ไหมซองนี้แพงมากเลยนะเนี่ยเอาถ้วยกดเลยแล้วกันนะทุกคนช่วยส่งพลังใจมาด้วยนะสาม สองหนึ่ง อันนี้คือ inform อีกแล้วเหรอทำไมอ่ะแย่ inform อีกแล้ว ชิลูแบบโอ้โห นี่ไงนักเตะระดับแชมป์โลกชิลูไง ไอ้ เบนเซม่ายังไม่ได้นะแชมป์โลกอ่ะแต่ชิลูนี่ใช่ เออผมลืมขอไปนิดนึงอ่ะผมลืมตัดคำว่าไม่เอาชิลูด้วยอ่ะผมลืมอีกแก <laughs> แชมป์โลกจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โห ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ช่วยกันกดใจช่วยกดซับให้ผมหน่อยนะมันไม่ออกเลยว่ะทีวายตายแล้ว <laughs> แชมป์โลกจริงๆโอ้โหข้างในก็มี inform ตัวเดียวด้วยนะครับแล้วก็แปดสิบเก้า สอง แปดสิบแปด หนึ่ง แปดสิบเจ็ดอีกประมาณสี่ตัวนะครับแล้วก็แปดสิบหกอีกเป็นทางเลยนะแล้วก็มีซาร่าซ้ำแล้วก็แปดอุ้ยตรงนี้มีอีกเยอะเลยครับเนี่ยแปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ด แปดหกนี่เป็นอีกทางหนึ่งเลยนะครับก็ผมคงไม่ได้เปิดแล้วนะสำหรับแพ็คในนี้เดี๋ยวเปิดตัวโลตรงเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวเท่านี้เลยเพราะว่าการมันซ้ำเยอะจริงๆนะครับต้องเอาไปย่อยก่อนนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายกันว่าอย่างน้อยเราจะได้พี่เมสกับเอ็มบัปเป้ไปลองเล่นกันในคลิปถัดไปหรือใน stream วันพรุ่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีตั้งหกอันเลยนะสำหรับตัว loan นะครับเดี๋ยวลองเปิดจาก Team of the Year ปกติก่อนบ้างตัว loan นะครับเมสซี่เอ็มบัปเป้ฮาลันด์ ไม่มีจริงๆนะครับแต่ยังดีที่ยังเป็นฮันเซนไม่เป็น ชนะแซมเคอร์กับสมิธอีกนะครับอันนี้สุดท้ายแล้วนะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะได้ลองละเมสซี่กับฮาแลนด์เป้ ล็อกล็อกแน่นอนล็อกแน่นอนเมียตัวผู้หญิง <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหไอ้ผมไอ้ผมเล่นครบเลยใช่ไหมอันเส้นผมมีอยู่สี่สิบเกมอะตอนเนี้ย <laughs> อะ ไหนอานายจะมาบ้างไหมเนี่ยในเนี้ยอานายมาไหมดูหน่อยสิ โซล่านะครับสิบเกมอ่าอย่างน้อยก็ยังเป็นคนอื่นบ้างนะครับวีเอล่าขออีกสิบเกมได้ไหม ไม่ได้มีปีเตอร์เช็คกับชาบี้ผมเอาปีเตอร์เช็คอีกสิบเกมแล้วกันนี่เกลือมาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหพี่ให้หน่อยนะ นิดนึงเนี่ยเย้ ไม่ได้โซล่าอีกหนึ่งรอบนะครับไม่เจอเลยแม้แต่ตัวล้นยังไม่เจอเลย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ในช่วงเทศกาล Team of the Year นี้นะเพื่อนๆ ก็เปิดลุ้นกันได้เลยนะ อันนี้มันเป็นแค่ช่วงแรกนะครับ เทศกาลนี้ยังอยู่อีกนานเลยนะครับ จนถึงประมาณวันที่ สอง กุมภาเลยนะครับ นี่ก็จะได้เห็นกันเนาะ เนี่ยเป็นช่วง Team of the Year Attacker ซึ่งคืนวันพรุ่งนี้นะครับ พวก Attacker เนี่ยมันก็จะออกแพ็คไปเนาะ แล้วก็จะมีพวก Midfielder เข้ามานะครับ แล้วก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นวันพฤหัสหน้าพฤหัสหน้าก็จะมาเป็น full team แต่ยังไม่มีพวก mention มานะ ส่วนในพวกตัวที่เป็น Team of the Year mention พวกอาจจะเป็นวาเวเด้แฮร์รี่เคนอะไรพวกนี้อาจจะไปออกในวันศุกร์หน้าแทน แล้วก็ใน week หน้าน่าจะเริ่มแต่วันศุกร์หน้าเป็นต้นไปถึงจะมาแบบเป็นชุดใหญ่นะครับ เพื่อนๆคนไหนก็อยากจะลองเก็บเอาไว้เปิดตอนที่มันมา full team นั้นโอกาสออกมันก็จะมากกว่าตอนนี้นะเนี่ยเห็นไหมว่ามันบอกว่าอีกประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนั้นเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะเพื่อนๆหรือจะคอมเมนต์ปลอบใจก็ได้นะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ